ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวิลาการเจนเกตกรอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3/1โรงเรียนวัดบางเตย หนูก็มาได้กินอาหารเสริมชื่อว่าโฟค่ะคุณพ่อแนะนำตอนหนูกินแล้วตอนเรียนหนังสือก็ความจำดีขึ้นค่ะ อ่านหนังสือก็จำได้อยู่ค่ะ เพื่อนๆก็ลองกินกันได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ ชื่อนางสาวมรัตน์เจนเกตชีวิตนะคะ เรียนอยู่โรงเรียนบดินทร์เดชา2ก็ ตอนแรกผลการเรียนก็อยู่ในระดับปานกลางไม่ดีมากค่ะ พ่อเขาก็เลยหาอาหารเสริมมาให้ทานเป็นตัวนี้ค่ะโกก็หลังจากลองทานจากตัวนี้ก็รู้สึกว่าเวลาอ่านหนังสือก็ความจำดีขึ้นเกรดเฉลี่ยก็เลยดีขึ้นมาค่ะ ก็อยากให้ลองทานกันดูนะคะถือว่ามาลองเรียนเก่งขึ้น
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องหนึ่งค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เมื่อก่อนความจำไม่ดี ไม่มีสมาธิในการเรียน อ่านหนังสือก็จำไม่ได้ แม่ให้ลองมารับประทานโฟนะคะ ความจำดีขึ้น มีสมาธิในการเรียน อ่านหนังสือก็จำได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆความจำไม่ดี ขี้ลืมเหมือนหนู ก็ให้รับประทานโฟวันละ 1 เม็ดค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ